การจัดหาเงินทุนระยะยาว การจัดหาเงินทุนระยะยาว หมายถึงเงินกู้ระยะยาวโดยความหมายแล้ว คือ เงินกู้ที่มีระยะเวลาตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป วัตถุประสงค์โดยส่วนใหญ่แล้ว เพื่อใช้ในการจัดหาสินทรัพย์ระยะยาวหรือสินทรัพย์ถาวร เช่น อาคารสำนักงาน โรงงาน เครื่องจักร เป็นต้น การจัดหาเงินทุนระยะยาวแบ่งออกเป็นสองแหล่ง ได้แก่ 1 การจัดหาเงินทุนระยะยาวจากภายในกิจการ 2 การจัดหาเงินทุนระยะยาวจากภายนอกกิจการ
จัดหาเงินทุนระยะยาวจากแหล่งเงินทุนภายในกิจการ ค่าเสื่อมราคา เป็นค่าใช้จ่ายที่ตัดจากบัญชีสินทรัพย์ถาวรตามอายุการใช้งาน แต่ไม่ได้จ่ายเป็นตัวเงินออกไปจริง เมื่อจัดทำงบกำไรขาดทุน ต้องนำค่าเสื่อมราคาไปหักออกจากกำไร เพราะถือเสมือนเป็นค่าใช้จ่ายภายในงวดบัญชีนั้น ทำให้กำไรทางบัญชีต่ำกว่ากำไรที่เป็นตัวเงิน หากต้องการทราบว่ากำไรที่เป็นตัวเงินจริงเป็นเท่าไหร่ ให้นำค่าเสื่อมราคาในแต่ละงวดมาบวกกับกำไรทางบัญชี กำไรสะสม เมื่อกิจการดำเนินงานและมีกำไรสุทธิเกิดขึ้นในแต่ละงวดบัญชี ส่วนหนึ่งของกำไรสุทธินั้นต้องจัดสรรแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้นในรูปแบบของเงินปันผล ที่เหลือนอกนั้นจะอยู่ในบัญชีกำไรสะสมของกิจการ เพื่อกิจการได้ใช้ในการลงทุนต่อหรือขยายงาน
การจัดหาเงินทุนระยะยาวจากแหล่งเงินทุนภายนอกกิจการ
1. สถาบันการเงิน 1.1 สถาบันการเงิน เช่น ธนาคารพาณิชย์ บริษัทเงินทุน 1.2 สถาบันการเงินเฉพาะประเภท เช่น บริษัทเงินทุนอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย 1.3 บริษัทประกันชีวิตและประกันภัย หัวข้อที่ 2 ออกหุ้นหลักทรัพย์จำหน่ายแก่บุคคลทั่วไป เช่น หุ้นกู้พันธมิตร หุ้นบริษัทสามัญ
องค์ประกอบของเงินกู้ระยะยาว องค์ประกอบของเงินกู้ระยะยาว 1 อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยที่กำหนดไว้หรือเรียกว่า คอมพอนเรท จะเป็นได้ทั้งอัตราดอกเบี้ยคงที่ โดยที่ดอกเบี้ยจะถูกกำหนดไว้ในอัตราเดียวตลอดอายุสัญญา หรืออัตราดอกเบี้ยลอยตัว ซึ่งอัตราดอกเบี้ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามภาวะของการ ตลาดเงิน การเลือกใช้แบบใดนั้น บริษัทหรือผู้กู้สามารถเลือกได้ 2. อายุของการกู้ยืมระยะเวลาของการกู้ยืมจะขึ้นอยู่กับความสามารถของบริษัทในการชำระหนี้คืน ซึ่งสามารถ กู้ได้จากกระแสเงินสดของบริษัท เงินกู้ระยะยาว จะถูกบันทึกเป็นหนี้สินระยะยาว 3. เงื่อนไขการชำระคืน ผู้ให้กู้มักจะกำหนด ให้ผู้กู้ชำระดอกเบี้ย รวมถึงชำระเงินต้น เป็นงวดๆไป อาจเป็นรายเดือน รายไตรมาส รายปี แล้วแต่ตกลงกัน ซึ่งเจ้าหนี้หรือผู้ให้กู้จะมีการวางเงื่อนไข ที่รัดกุม เนื่องจากหากเกิดกรณีหนี้สูญเจ้าหนี้จะเสียหายมาก
1. หลักประกันผู้ให้กู้จะเรียกร้องให้นำหลักประกันประเภทสินทรัพย์ระยะยาวมาค้ำประกันการกู้ เช่น ที่ดิน อาคาร เครื่องจักร ใบหุ้น การค้ำประกันหนี้จากบุคคลที่สาม กรมธรรม์ประกันภัย และเพื่อป้องกันหรือลดความเสี่ยงเจ้าหนี้ให้น้อยลง โดยสามารถนำหลักทรัพย์ไปขายทอดตลาดได้ 2. ลำดับชั้นของเจ้าหนี้ ในกรณีที่บริษัทประสบสภาวะล้มละลาย เจ้าหนี้ที่มีหลักประกันจะมีความ ได้เปรียบเหมือนเจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน เพราะสามารถนำสินทรัพย์ขายทอดตลาดได้ ขณะที่เจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกันต้องรอเฉลี่ยหนี้จากสินทรัพย์ที่เหลืออยู่เท่านั้น 3. สกุลเงินที่กู้ โดยสกุลเงินต่างประเทศจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าสกุลเงินบาท จึงเป็นแรงจูงใจให้มีการกู้ยืมจากต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยง จากการผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยน เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะทำให้ต้นทุนสูงกว่าการกู้ในประเทศได้ โดยเฉพาะที่ประเทศไทยได้กำหนด ค่าเงินลอยตัวนั้นทำให้ความผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยนมีมากขึ้น 4. ข้อจำกัด ผู้กู้เพื่อป้องกันความเสี่ยงของเจ้าหนี้ เช่น ห้ามจ่ายเงินปันผลเพื่อป้องกันการถ่ายเทเงินสดจากบริษัท ไปยังผู้ถือหุ้น ห้ามก่อหนี้ใหม่ ห้ามนำหลักทรัพย์ที่มีอยู่ไปเป็นหลักประกันหนี้ใหม่ เป็นต้น